Ford สองจุดสอง อาการยอดฮิตครับคลัทช์จม เหยียบลงไปครับ เห็นไหมมันจะติดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไม่เยอะนะครับ รีบเปลี่ยนเลยนะ ผมแนะนำอย่างนี้ อ่ะ เหยียบครับช่าง ย้ำๆเลย มันจะยังพอขึ้นมาได้อยู่นะ อ่า มันจะพอได้อยู่นะ อย่างเงี้ยก็ยังพอเข้าเกียร์ได้นะครับสำหรับ FORD RANGER สองพันสอง ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะครับ ตัวเนี้ยมันจะไม่มีตัวฝักบัวตัวบนนะครับ หรืออะแดปเตอร์แรงดันน้ำมันตัวบนแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมีอาการคลัทช์จม หรือเหยียบไปปุ๊บแล้วมันไม่คืนเท้าเนี่ย เราก็จะมาโฟกัสที่ลูกปืนปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ ตัวตัวหลักเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมหยิบของเก่าให้ดู อ่า จะเห็นได้ว่ามีรอยน้ำมันรั่วออกมาจาก ลูกปืนปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ เราจะเปลี่ยนคู่กันเลย ตัวนี้กับตัวข้อต่อนะครับ นี่ก็จะมีคราบน้ำมันนะ แต่ว่ามันไม่ไหลออกมาด้านนอก ก็จะเห็นนี่ครับ นี่รอยน้ำมันเนี่ยนะครับ แบบนี้เลย ชุดที่เราทำการเปลี่ยนนะครับ หลังจากรื้อมาแล้วนะ ก็จะมีลูกปืนปั๊มคลัตช์ล่าง ผมจะใช้แท้ฟอร์ดเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าลูกค้างบน้อยหน่อย เราก็ใช้เป็นของ โอ อี เอ็ม ได้ อันนี้แล้วแต่งบประมาณเลยนะ นี้ใช้แท้เลย สอง คือแผ่นคลัตช์หวีกดก็จะเป็นงาน โอ อี เอ็ม เหมือนเดิม สามารถใส่ชุดนี้ได้เลยนะครับอะแดปเตอร์ข้อต่อปั๊มล่างนะครับ ลูกปืนไฟวิน ถ้ามาเปลี่ยนที่เราเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันต้องมีตัวถอดนะ ก็จะถอดยากนิดนึง แต่ว่าที่เราก็จะมีเครื่องมือนะ มันจะเป็นลูกปืนถ้วยแบบนี้นะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของซีลท้ายเครื่องแท้ หรือมาถ้ามีซึม หรือว่ามีรอยน้ำมัน หรือซีลเก่า หรือจำนวนกิโลที่วิ่งเยอะ ผมก็จะแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท้ฟอร์ดทั้งหมด ทำความสะอาดหัวหมูให้เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนปั๊มคลัตช์ล่างตัวใหม่ของแท้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวข้อต่อ จากลูกปืนปั๊มล่างตัวใหม่ ติดตั้งไฟวินเรียบร้อย เปลี่ยนลูกปืนไฟวินตัวในนะ ลูกปืนถ้วยเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเห็นจระบีก้อนๆแบบนี้ และเม็ดลูกปืนก็จะเรียงสวยแบบด้านในเลย ติดตั้งชุดคลัตช์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขันน็อตให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ทำการประกอบหัวหมูเข้าที่